สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับ Bangphlat Hotline News นะครับจะมารายงานในพื้นที่จริงนะฮะวันนี้นะฮะเมื่อช่วง 1:30 นะครับก็จะมีการถนนทรุดตัวและทำให้เกิดอุบัติเหตุในการสัญจรไปมาบนถนนจรัญสนิทวงศ์นะครับ ซอย 82/1 นะฮะเดี๋ยวสักครู่หนึ่งผมจะพาไปสอบถามกับสาเหตุในการที่เกิดถนนทรุดตัวนะครับเชิญเลยนะครับ ท่านผู้ชมวันนี้เราก็ได้มาพบกับวิศวกรนะครับ ฝ่ายโยธาสำนักงานเขตบางพลัดนะครับก็จะขอสัมภาษณ์นะครับว่า สาเหตุที่เกิดถนนยุบเกิดจากสาเหตุอะไรครับก็อยากจะให้ ข้อมูลกับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เขตบางพลัดนิดนึงนะครับ
สาเหตุที่ถนนทรุดตัวเกิดจากการก่อสร้างบ่อพัก สายไฟฟ้าของการไฟฟ้านครหลวงครับ
ครับ
ที่สร้างที่หลัง
ครับ
ถนนนะครับทำให้
ครับ
ตอนหลังก่อสร้างเนี่ยทำให้ ชั้นพื้นทางของใต้ถนนนะครับทรุดตัวลงไปครับมันสไลด์
ครับผม ครับผม
ทำให้ผิวถนนเนี่ยมันหักลงไปครับ
ครับผมและ ในการดำเนินงานครั้งนี้เรา ดำเนินการไปเป็นอย่างไรบ้างครับในการซ่อมถนนในการดำเนินการในวันนี้ครับ
คือ ครับทางสำนักงานเขตบางพลัดเนี่ยก็ติดต่อให้ประสานงานให้สำนักการโยธานะครับ
ครับ ครับผมครับ
เข้ามาเร่งดำเนินการก่อสร้าง ผิวทางเนี่ยชั่วคราวก่อนแล้วเดี๋ยวทางการไฟฟ้านครหลวงเนี่ยจะมาทำผิวทางอย่างถาวรอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ ก็ท่านผู้ชมฮะวันนี้นะครับก็ได้โชคดีมาพบกับท่านผู้อำนวยการเขตบางพลัดนะครับท่านเอื้อจิตเปลี่ยนขำนะครับท่านก็ได้มาดำเนินการและก็มาควบคุมการปฏิบัติงาน ให้กับเจ้าหน้าที่ของท่านเองนะครับก็นะฮะอยากจะสอบถามท่านว่านะฮะทางสำนักงานเขตบางพลัดได้ดำเนินการไปถึงไหนแล้วครับในกรณีที่แก้ไขปัญหาในการที่ทำที่พื้นที่บนถนนทรุดตัวครับผมขออนุญาตสอบถามนิดนึงครับ
ค่ะ จากการที่ถนนทรุดตัวเนี่ยนะคะซึ่งท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครเนี่ยท่านพลตำรวจเอกอัศวินเนี่ยท่านทราบตั้งแต่ เมื่อคืนแล้วเราก็แจ้งให้ท่านทราบ สำนักงานเขตบางพลัดเนี่ยก็ต้อง ประสานไปที่สำนักการโยธาเนื่องจากว่ามันเป็นบริเวณกว้างนะ
ครับผม
คะเขาจะมีเครื่องมือที่พร้อม
ครับ
ในการที่จะปฏิบัติตอนนี้ก็คือว่าแต่สำนักงานเขตบางพลัดเนี่ยเราก็ส่งเจ้าหน้าที่เข้าช่วยดำเนินการตั้งแต่เริ่มแรก
ครับผม
นะคะแล้วก็ตอนนี้อยู่ระหว่างการซ่อมชั่วคราว
ครับ
นะคะเป็นการซ่อมชั่วคราวที่ ทำจะสามารถ ให้การจราจรเนี่ยใช้การได้เป็นปกติโดยที่ เราจะบดอัด แผ่นซีเมนต์ที่ พื้นถนนที่แตกเนี่ยทางใช้เครื่องมือเนี่ย แจ็คให้มันละเอียดลงไปแล้วก็ใช้หินคลุกบดอัดด้านหน้านะคะแล้วก็เดี๋ยวจะสุดท้ายเนี่ยก็จะเทด้วยยางร้อนด้วยมิกซ์ร้อนเนี่ยแล้วก็บดอัดอีกครั้งหนึ่ง ก็จะไม่มีโพรงข้างล่างนะคะแล้วก็มันจะแน่นและสามารถใช้ จราจรได้สัญจรได้โดยปกติแต่หลังจากดำเนินการเสร็จแล้วเนี่ยคืนนี้ทางสำนักการโยธาเนี่ย เขาจะมาทำการ รื้อเปิดตรงนี้ออกแล้วก็ทำการ ซ่อมเป็นการถาวร เหมือนสภาพผิวถนนปกติทั่วไป ในคืนนี้ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับท่าน ผมชิสนุพงษ์นันทวัฒน์กุลรายงานกมลวันภาพ